สวัสดีครับ ตู่เชียงใหม่ครับ วันนี้มาส่งงานซ่อมนะครับ เป็นเครื่องตัดหญ้าสี่จังหวะอีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้ส่งมาจากจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ คุณสุรสิทธิ์นะครับ จิตอามาตย์นะครับ ลูกค้าเขียนอาการมานะครับ อาการเครื่องไม่มีแรงเครื่องร้อนสตาร์ทยากอะไหล่ขอเป็นอะไหล่แท้นะครับ ทางเราจัดใส่ให้ ตีปลอกสูบ ลูกแหวนแท้นะครับ ตัวนี้คาบูของลูกค้ายังเป็นคาบูเดิมนะครับ ที่ผมเอาใส่ให้ยังใช้งานได้ปกตินะครับ ชุดคลัตช์ผมเปลี่ยนให้ ชุดสายน้ำมันเปลี่ยนใหม่นะครับ ข้างในเช็คให้ใหม่ทั้งหมด รับจบทุกอาการนะครับ เครื่องสี่จังหวะอ่าเดี๋ยวดูรหัสเลขเครื่องอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวนะครับ แจ้งลูกค้าก่อนไม่ได้สลับเสื้อนะครับ ตัวนี้รหัส G C